สวัสดีครับ มื้อนี้สุภาพบุรุษสิพา เพื่อนๆนะครับย่างเลาะ ชมนะครับ ภาพวาด ฝาผนังของของบ้านของบ้านเขาเจ้านะครับ ประเทศชิลีนะครับ ซึ่งนะครับก็สวยงามนะครับ สวยงามนะครับ ซึ่ง อยู่ชิลีนะครับย่างไปทางใดก็สิเห็นนะครับ ภาพวาด ฝาผนังนะครับ อยู่ประเทศนี้นะครับ ชิลีนี่ครับ เอ่อ สิเป็นเรื่องปกติมากเลยครับสำหรับการวาด วาดภาพตาม ฝาผนังต่างๆนะครับ บ่ว่าสิเป็น เอ่อ รั้วบ้านนะครับ ข้างบ้านนะครับ หรือหรือตรงไหนก็ได้นะครับ <laughs> ที่มันที่มีที่ว่างนะครับ เขาเขาสิวาด ครับ <coughs> อย่างอย่างภาพนี้ก็สวยงามนะครับเนี่ยผมชอบภาพนี้มากเลยครับ ที่ถือธงนะครับ สำหรับหม้องนี้นะครับก็เป็นใจกลางเมืองเพิ่นนะครับ ข้างหลังนั่นก็สิเป็นสถานีตำรวจครับ ถ้าเกิดเหตุการณ์ประท้วงอิหยังเขาสิมาประท้วงหม้องนี้ก่อนนะครับ อย่างเช่น สองสามมื้อที่ผ่านมานะครับ ก็คือสิเห็นข่าวทางเมืองไทยนะครับ ซึ่งบ้านพักผมก็อยู่บริเวณนี้แหละครับ เกือบเข้าบ้านบ่ได้ครับ <laughs> ดีที่ว่าม็อบมันสลายได้ก่อนนะครับ ซึ่งผมเลิกงานมาก็ประมาณสองทุ่มนะครับ เกือบเข้าบ้านบ่ได้นะครับ ต้องตำรวจให้ย่างอ้อมไปนะครับย่างอ้อมทางหลังนะครับ ค่อยเข้าบ้าน ครับ ครับมาต่อกันที่นะครับภาพวาดกันต่อนะครับ ครับจริงๆแล้วนี่สิสวยนะครับ แต่ว่า มุมกล้องที่ถ่ายมันมันอยู่ไกลครับ เพราะว่ามันเป็นอยู่ข้างถนนเนาะครับ มันไปยืนถ่ายไกลๆบ่ได้มันสิบ่ให้เห็น ภาพในมุมกว้างนะครับ ก็เลยก็เลยเบิ่งบ่งามปานใดครับ แต่จริงๆแล้วงามนะครับ เห็นบ่ครับนี่ครับบ้านบ้านหลังนี้นะครับ อยู่ อยู่ตรงแยกไฟแดงนะครับ เขาก็สิเขียนนะครับ <laughs> ระบายสีเป็นรูปนั้นรูปนี้นะครับ ซึ่งมองแบบ อันนี้ก็สวยงามนะครับ แต่ว่าอยู่เมืองไทยเรา คือสิวาด แบบนี้บ่ได้เนาะครับเนาะ ไปเขียนใส่ข้างบ้านเขาเจ้าคือสิบ่ได้นะครับ นะครับ สีสันสดใสนะครับ สวยงามนะครับ ซึ่งปกตินะครับ เป็นเรื่องปกติมากๆครับสำหรับประเทศชิลีนะครับ ตรงนี้ก็สิเป็นร้านตัดผมนะครับเขาก็สิมา เพ้นรูปไว้ข้างๆร้านเขานะครับสวยงามครับ ซึ่งผม นะครับทางทางผ่านมาบ้านนะครับ เห็นก็เลยถ่ายมาให้ เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ซึ่งบ้านเราบ่ค่อยมีนะครับที่เมืองไทยแบบนี้ครับมีก็สิส่วนน้อยนะครับ แต่สำหรับที่ชิลีนี่เป็นเรื่อง ปกติครับ ครับที่ที่ที่หนึ่งนะครับที่ผมเคย ครับสำหรับเอ่ออีกที่หนึ่งนะครับหม้องที่ผมเคยไปเที่ยวเป็นเป็นชายทะเลนะครับ มันสิมีหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งนะครับหมู่บ้านนั้น ทั้งหมู่บ้านนะครับ สิระบายสีนะครับโอ้ยมองไปไกลนี่สีสัน นะครับ สวยงามมากครับ เสียดายนะครับตอนนั้นก็ยังบ่ได้ยังบ่ได้ทำ ช่อง YouTube นะครับก็เลยบ่ได้ถ่ายมาให้เบิ่งนะครับ แต่ถ้ามีโอกาสนะครับเดี๋ยวก็สิ กลับไปเที่ยวอีกครั้งหนึ่งครับเพราะว่าก็บ่ไกลจากนี้นะครับขี่รถไปประมาณ สองสาม ชั่วโมงก็ถึงนะครับถ้ามีเวลาก็สิ ถ่ายมาให้เพื่อนๆได้เบิ่งกันอีกนะครับ ซึ่งสวยงามมากครับหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านนะครับ สิระบายสีแบบนี้นะครับวาดรูปไผมักรูปอิหยังก็วาดไปนะครับ ครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ช่องสุภาพบุรุษนะครับ ขอบคุณอย่างสูงเลยนะครับเด้อผู้ใด เอ่อเข้ามาชมจนจบคลิปกดไลค์ให้ครับ ขอให้ร่ำให้รวยนะครับขอให้ช่อง เอ่อ YouTube นะครับมีคนติดตามหลายๆนะครับ สำหรับสุภาพบุรุษก็สิไปเรื่อยๆครับบ่ได้ใจร้อนนะครับเนาะขอบคุณครับขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่เข้ามาชมนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า ได้ไปเที่ยวหม้องใดหรือมีโอกาสจั่งใดก็สิ หาภาพสวยๆมา ฝากพี่ฝากน้องอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลาย